ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่ฉันรัก และพร้อมที่จะพิสูจน์ไม่เคยจะคิดนาน ก็มันพร้อมจะทำเพื่อเธอ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อ่ะ ไหนลองรายงานคนไข้สิ
อาการไหล่ติดค่ะ
มีอาการแตก เออแต่ไม่ร้ายแรงค่ะ ทำกายภาพเองที่บ้านได้ค่ะ ถ้าทำทุกวันก็อาการดีขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวหมอสองคนนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะสาธิตให้ดูนะคะ ลองลุกขึ้นมาทำด้วยกันเลยค่ะ พวกเราเรียกท่านี้ว่า ท่า
ไต่กำแพงค่ะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ยืนห่างออกมาจากกำแพงนิดนึง อ่ะ แล้วก็แยกเท้าออกมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ยื่นแขนออกมาให้สุดแขนเลยค่ะ
ค่อยๆนะคะ ค่อยๆขึ้น
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปพร้อมกับเขย่งค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไต่ขึ้นไปให้สุดแขนนะคะ สุดแขนแล้วก็ค่อยๆไต่ลงมาค่ะ
ค่อยๆนะคะ มานี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ นึกว่าจะต้องผ่าตัดซะแล้ว
อ๋อ เคสนี้ไม่ต้องผ่าตัดหรอกครับ สามารถรักษาได้ด้วยการทำกายภาพนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยคนไข้ก็ลองกลับไปทำที่บ้านนะครับ
บ่ายสามแล้วอะเราต้องไปแล้ว อย่างนั้นฝากด้วยนะ
ได้
ผิง
หึ
เอ่อ ถึงเรื่องมันจะนานแล้ว แต่เราขอถามอะไรได้เปล่า ตอนปีสี่ต่อกับผิงทะเลาะเรื่องอะไรกันเหรอ
ทะเลาะอะไร เรื่องไร้สาระเรายังจำไม่ได้เลยเนี่ย
เรื่องไร้สาระแต่ทำให้ต่อกับผิงไม่คุยกันถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ
ไม่มีอะไรหรอกแก
ถ้ามีอะไรก็บอกเราได้นะ เผื่อเพื่อนมีอะไรไม่เข้าใจกันจะได้เคลียร์กันได้
ได้ ไม่มีอะไรหรอก ขอบใจแกนะ
โอเค งั้นเราไปก่อนนะ
แต่งตัวอะไรของแกวะ เห็นแล้วขนลุกเลยว่ะ ท่านชายต่อ
เออ นี่ไปกินข้าวบ้านจีน่ามา
บ้านเขาทำอะไรวะ ไปกินข้าวต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็มีงานเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้ นี่ตอนไปนั่งให้ตัวเก่งหมดเลยนะ ไหนจะช้อนไหนจะส้อมไหนจะมีด ไม่รู้เลยว่าจะหยิบอะไรมาใช้ก่อนอ่ะ
<laughs> นี่มันนางฟ้ากับหมาวัดนี่หว่า
เออฉันก็ว่างั้นแหละ ตอนนี้ฉันเหนื่อยว่ะ ฉันแค่อยากตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่อยากคิดอะไรอีกแล้วว่ะ
ต่อ ไปอาบน้ำก่อน
โอ้ยไม่เอาไม่อาบละ เหนื่อยอ่ะ
ไปอาบน้ำเลย
โอ้ยตาย ทำไร
มานี่เลย
ไม่อาบ
ไปอาบน้ำ
อาบไม่อาบ
ไปอาบน้ำ
โอ้ยเหนื่อย
นะ
ไอ้สามไม่อาบ
ไป
โอ้ยไม่อาบ
ไปอาบน้ำก่อนเลย อะไรของมึงไว้ต่อ ตอนออกจากห้องบอกว่าจะลุกแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย มานี่หน่อยดิ
มีอะไรเหรอครับ
อยากรู้มานานแล้ว ถามจริงๆเหอะที่ท่าทางติ๋มๆแบบเนี้ยเป็นหรือเปล่าเราอะ
เป็นอะไรครับ
เป็นตุ๊ดไงวะ
ถ้าเป็นมันก็ไม่เกี่ยวกับการรักษานี่ครับ
พูดอย่างนี้แสดงว่ายอมรับ เพราะคนที่ไม่เป็นอ่ะ มันก็จะตอบมาเลยว่าไม่เป็น
อาจารย์มายังไง
นั่นไง มาแล้ว
สวัสดีครับ
เอาเฮ้ยทำอะไรวะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ออก หมอ ผมไม่สะดวกใจให้หมอแว่นคนนี้ตรวจอะ
ทำไมล่ะครับ
พอดีผมไม่ชอบพวกผิดเพศ
อาจารย์หมอครับ ไอ้นี่มันพูดเหลวไหลอะ พูดอย่างนี้มันกล่าวหากันชัดๆนะครับ
อ้าว ไม่เชื่อก็ลองถามเพื่อนคุณดูสิครับว่าเป็นหรือเปล่า
อาจารย์ครับ ถ้าเขาไม่สะดวกใจให้ผมตรวจ ผมขอตัวนะครับ
จะตรวจไหมครับ
เออพูดถึงก็อยากต่อยหน้าไอ้เด็กแว้นนั้นมากเลยพูดจำหมา
เออมันก็จริงอ่ะ
ไอ้สามแกก็ไม่น่าไปยอมมันง่ายๆป่ะ
เพราะฉันไม่อยากอะไรมากนี่หว่าเดี๋ยวมันไม่จบอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะมันออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะจะตามไปต่อยหน้ามันให้ดู
เฮ้ยต่อยไม่ได้ ถ้าต่อยมันก็ต้องมารักษาที่โรงพยาบาล
เออจริงด้วยว่ะ
เออ
โด โดไปไหนอะ
นั่งด้วยคนดิ
เฮ้ยนั่งไง ใช่ไหมอร่อยนะ อุ้ยแบะ
เฮ้ยพวกเราไม่ได้มา มาม่าปาร์ตี้ที่ดาดฟ้ากันนานแล้วนะ วันนี้จัดไหม
เออวันนี้ไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่าอะแกไม่รู้มีเวรดึกไหมอะ
มาเถอะ มาสังสรรค์กัน
ฉันไม่อยากไปนะพวกแกว่าไงอะ
ต่อ มาพอดีเลย วันนี้จะจัดปาร์ตี้ที่ดาดฟ้ากันอะ เดี๋ยวป่าสามเลี้ยงเอง
อืมเรามีนัดกับจีน่าแล้วว่ะ
งั้นเสร็จแล้วก็ตามมาแล้วกัน เนี่ยฉันชวนพวกขนม หายไปไหนแล้ววะ เออ ยังไงก็ตามมาแล้วกันนะ มาให้ได้นะเว้ย
เออ เออ
เราขอโทษนะต่อ
ขอโทษอะไรหรอ
ก็เรื่องวันที่มากินข้าวกับบ้านเราอะ ท่าทางต่ออึดอัดน่าดูเลยอะ
เฮ้ยอึดอัดอะไร ไม่ได้อึดอัดเลย เราแค่ สงสารคนล้างจานอะ เราเป็นแขกคนเดียวที่ไปแต่ว่าใช้จานช้อนส้อมหลายชุดเลย <laughs>
ต่อ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ต่อนึกถึงอะไรอย่างแรกเหรอ
เราอ๋อเราก็จะนึกว่าเราจะไปลาวทันไหม แล้วเราจะเจอคนไข้แบบไหน ว่าแต่ ถามทำไมอ๋อ
ไม่มีอะไร
เฮ้ย ไม่จริงอ่ะถามแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เปล่า เราแค่อยากรู้ว่า ต่อจะเหมือนกับเราเปล่า
แล้ว ตอนตื่นมาจีน่านึกถึงอะไรหรอ
เรานึกถึง ต่อ เรานึกถึงว่าต่อตื่นแล้วยัง ต่อทำอะไรอยู่
เรา เราเราขอโทษนะ
จะขอโทษทำไม ต่อก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ เราก็คิดมาสักพักนึงแล้วแหละ ว่าเราอาจจะเป็นเพื่อนกันจะดีกว่า ไหนในทุกๆวันนี้เราก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
จีน่า
ไม่เป็นไร เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครผิดหรอก ถ้ามันจะไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ มันบังคับกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณนะจีน่า
เราขออีกอย่างหนึ่งได้ไหมอะ แต่อยากบอกแล้วนะ
อะไรหรอ
ช่วยหลับตาหน่อย เราเลิกกันเถอะ เราอยากลองทำแบบเหมือนในละครอะ ยังไงก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราไปก่อนนะ
เธออย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกันแค่คิด เธอจะเจอ
ตั้งแต่มีเรื่องแกกับผิงอะทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลยอะ
สามคือคนอื่นคงจะไม่มาแล้วอะแล้ววันนี้ฉันก็มีเข้าเวรด้วยอะ
แกจะหลบหน้าขนมผิงอีกนานปะวะ ขนาดจีน่าเขายังดูออกเลยอะ พ่อแม่แกรู้สึกว่าแกเปลี่ยนไป เขาเลยฝากฉันดูแล
อย่างนี้แกก็เลยทำตัวเป็นผู้ปกครองฉันใช่ปะ
ฉันรักแกมาต่อ
สำหรับคำถามนะคะที่ถามว่าแพทย์เนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตเราอย่างไรเนี่ยนะคะก็ต้องตอบในฐานะที่เป็นประชาชนที่ใช้บริการหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากวิชาชีพแพทย์นะคะต้องบอกเลยว่าวิชาชีพแพทย์เนี่ยมีความสำคัญกับเรามากอย่างยิ่งเลยนะคะถ้าเรามองถึงสัจธรรมของชีวิตนะคะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยวิชาชีพนี้เนี่ยก็เข้าไปมีส่วนในทุกขั้นตอนของชีวิตของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเกิดนะคะการเกิดที่ ที่ถูกต้อง นะคะแล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาดไม่เกิดการพิการนะคะไม่ว่าเราจะแก่ขึ้นมานะคะแพทย์ก็จะช่วยดูแลพัฒนาการของเราตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงเข้าสู่วัยต่างๆได้อย่างมีคุณภาพที่ดีนะคะถึงแม้ที่เราเจ็บป่วยเนี่ยแพทย์ก็จะช่วยดูแลให้เราหายจากการเจ็บป่วยพ้นจากความทุกข์ทรมานแม้กระทั่งการตายที่ตายอย่างสมศักดิ์ศรีนะคะเพราะฉะนั้นวิชาชีพแพทย์เนี่ยจะเป็นวิชาชีพที่ทั้งแพทย์เองนะคะแล้วก็ทั้งผู้ป่วยเนี่ยหรือว่าพวกเราเนี่ยจะได้รับเรียนรู้สัจธรรมได้อย่างชัดเจนนะคะดังนั้นเนี่ยวิชาชีพแพทย์จึงเป็น วิชาชีพที่ต้องการทั้งองค์ความรู้นะคะแล้วก็องค์ความดีควบคู่กันไปก็จะทำให้วิชาชีพนี้เนี่ยเป็นวิชาชีพที่เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าวิชาชีพนี้เนี่ยเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญต่อเรามาก วิชาชีพหนึ่งเลยค่ะ